ผมจะพาทุกท่านนะครับ ไปพบกับพระครูวิหารกิจจานุการนะครับ ผู้ช่วยเจ้าอาวาสของวัดอมรินทารามนี่นะครับ หรือวัดหลวงพ่อโบสถ์น้อยครับ เชิญเลยครับ ราคาไม่ขยับเลย
ราคาเราไม่ได้ขึ้น
ครับ
คือเราจะเอาปกติเหมือนเดิม แต่ที่อื่นก็อาจจะขึ้นกันนะ ของเราพระเดชพระคุณหลวงพ่อเจ้าอาวาสก็บอกว่า
ใช่
ให้คงราคาเดิมไว้นี่แหละ เราก็ไม่ต้องมาก
ครับ
เพราะว่าบางคนญาติโยมบางทีที่เขาไม่ค่อยมีสตางค์เขาจะได้มาบูชาหลวงพ่อไปไว้สักการะไว้ เพราะว่า หลวงพ่อเป็นพุทธรูปที่ศักดิ์สิทธิ์ ใครมาขออะไรก็ส่วนใหญ่ก็จะได้นะ
ครับ
ก็จะมีเยอะมากนะ เราจะสร้าง
อันนี้บูชาเท่าไหร่หลวงพ่อ
<coughs> อันนี้2 วัน 2,000 อันนี้1,000 เดียว
อืม
ส่วน9 นิ้วนั้นหมดแล้ว เหลือแต่เนื้อกระเบื้อง
อืม
เราทำเนื้อกระเบื้องอยู่รุ่นหนึ่ง เพื่อเอากระเบื้องหลังคาหลวงพ่อ
อ๋อ
มาทำ
อ๋อ
อืม องค์ใหญ่เท่าไหร่ครับ9 นิ้วครับหลวงพ่อ
1,000 เดียว
1,000นี่นะ
<laughs> ไม่มาก
โอ้
เป็นเนื้อกระเบื้องหล่อ
เป็นเนื้อกระเบื้องหลังคาโบสถ์
โอ้
ตอนที่เราบูรณะมี3พิมพ์นี่แหละ เนี่ย
ก็หยิบองค์เล็ก
จอง
เนื้อโลหะเนื้อทองแล้วก็เนื้อ
อ๋อ
อ่า
กระเบื้อง
เนี่ยมีแค่นี้แหละ
ก็องค์ละ1,000 บาท
อันนี้ 2,000 อันนี้ 1,100 อันนี้ 550
อ๋อ
<laughs> เราไม่จำหน่ายมาก
เออตู้ด้วยเหรอพ่อ
โต๊ะ ทั้งตู้ด้วยนะ 550
โอ้โห
นวะ เหรียญทองแดง เหรียญอะไร เดี๋ยวดูถ่ายดูก็แล้วกัน
ครับครับได้ครับพ่อ
นะ ได้ ตามสบาย
อ๋อแถวเลย ผม
เป็นตัวแทนนะครับของทีมงานนะครับกราบขอบพระคุณหลวงพ่อ มากนะครับที่ให้ความรู้แล้วก็เมตตาให้แก่ญาติโยมทุกท่านที่ชมรายการของเรานะครับ
ขอเจริญพร